สวัสดีครับ ผมพอยเองนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิต นี่คือเพจ Khonphob Khonphob ชีวิตที่อยู่ในไม้มือตัวคุณเองเป็นผู้สร้างผู้กำหนด หัวข้อของคลิปสั้นๆวันนี้คือ ผิดหวังกับความรักแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางคนถึงดูเหมือนกับ มักจะเลือกคู่รัก แฟน คู่ชีวิต แบบผิดๆที่ผิดๆตลอดเวลาซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นวงจรความสัมพันธ์ที่ต้องจบลงหรือลงเอยกับการเสียน้ำตา การเสียใจผิดหวังอกหักเป็นต้น ซึ่งเหมือนกับว่าทำไมเขาไม่เรียนรู้บทเรียนของตนเสียที คำตอบต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาดังนี้ครับ ลองจินตนาการดูว่าหากคนคนหนึ่ง ไม่เคยได้สัมผัสถึงความรักและความอบอุ่นที่แท้จริงมาก่อน โดยเฉพาะความรักความอบอุ่นของพ่อแม่ของครอบครัวที่ดีเป็นต้น คนคนนี้จะมีวันรู้ได้อย่างไร ว่าความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของรักแท้และความอบอุ่นนั้น ควรมีรูปร่างหน้าตาเช่นไร หากคนคนนั้นรู้จักแต่เพียงสิ่งเดียว ซึ่งคือดราม่า ความขัดแย้ง การขึ้นลงไม่รู้เดาใจไม่ถูกเว้ย ของอารมณ์แปรปรวนของคนอื่น ของพ่อแม่ที่ไม่มีความสุข ของคู่รักที่ toxic หรือของใครก็แล้วแต่ในที่เป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวของเขา หากเขารู้จักแต่สิ่งเหล่านี้ แน่นอนครับ คงไม่มีวันรู้ถึงหน้าตาของรักแท้คุณว่าไหม สิ่งที่เขาเรียนรู้คือว่าความรักนั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่มีเงื่อนไข หรืออย่างน้อยเมื่อมีดิ่งลงมาก เขาทำไม่ดีกับเรา เขาพูดจาทำให้ฉันเสียใจผิดหวังอกหัก เสียน้ำตาทำร้ายฉันทั้งกายและใจ แต่อย่างน้อยวันรุ่งขึ้น เขาขอโทษเรา เขาซื้อของให้เรา เขาง้อเรา แสดงว่าเขาต้องรักเราสิ เห็นไหมครับ มันกลายเป็นความคุ้นเคยเคยชิน จนฝังเป็นความเชื่อ หรือฝังไปในจิตใต้สำนึกก็อาจพูดได้ เพราะคนคนนั้นเรียนรู้ว่าความรักเป็นสิ่งที่มีเงื่อนไขว่าเขาต้องทำให้คู่ของเขาพอใจหรือมีความสุขได้เสมอ จึงจะได้รับความรักกลับคืนมา หรือทางคล้ายกันกลับกลายเป็นการสร้างความเข้าใจชีวิตผิดที่ว่าความสุขของฉัน ความรักของฉัน ฉันอยู่ที่สิ่งภายนอก เขาทำให้ฉันรู้สึกดี มีความสุข มีความรักมาก เขาคือแหล่งของความสุขและความรักของเรา ซึ่งเป็นการตั้งสมมติฐานชีวิตแบบผิดเพี้ยน คุณว่าไหม รักแท้ไม่เคยเล่นเกมควบคุมครอบครองเป็นเจ้าของ รักแท้ไม่เคยเป็นเหยื่อของคนที่ต้องการเล่นเกมนี้ ดังนั้นในทางตรงกันข้าม หากคนคนหนึ่งรู้จักแต่ดราม่า ต้องการเล่นเกมควบคุมครอบครองคนอื่น แล้วหากเขาพบคนที่มีความรักและความมั่นคงในจิตใจของเขาอย่างแท้จริง เขาก็มองข้ามหรือเมินคนคนนี้ครับ เพราะเขากลับมองว่าคนที่มีความนิ่ง คือคนที่น่าเบื่อ หรือคนที่ไม่สนใจเขา เห็นสิ่งนี้ไหมครับ มักมีแนวโน้มสูงที่เลือกคู่รักที่ผิดๆ ที่เล่นเกม ที่ทำให้เราต้องคอยวิ่งไล่ตามอารมณ์ ลบ อารมณ์บวก อารมณ์ลง อารมณ์ขึ้นตลอดเวลา หากคุณโชคดีพอที่เจอคนที่มีความรักและความมั่นคงในจิตใจอย่างแท้จริง หากคุณโชคดีพอที่เจอคนที่มีความอบอุ่นในใจเขา โปรดรักษาเขาไว้ดีๆนะครับ เพราะจะมีใครสักกี่คนบนโลกใบนี้ ที่หันกลับมาทวนกลับมา พัฒนาตนเอง เกลาให้อัตตาตัวตนเบาบางลงให้ใจเบิกบานขึ้นมาแทน แต่มีเคล็ดลับที่ลึกไปกว่านั้นครับ หากเราอยากเจอคนคนนั้น เราต้องเป็นคนคนนั้นให้ได้เสียก่อนเช่นกัน เราต้องรู้จักเห็นคุณค่าและรักตนเองเป็น จึงจะเป็นพื้นที่ที่รักคนอื่นได้ในความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนที่คุณใฝ่หาปรารถนาคุณว่าไหม สวัสดีครับ